สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ไปไหนกันไม่ค่อยได้เนาะ เรามาเที่ยวออนไลน์กันดีกว่าค่ะ พลอยไปเจออันนึงมานะคะ เป็นเว็บพาเที่ยวอียิปต์ออนไลน์นะคะ นี่นะคะเว็บนี้ เดี๋ยวพลอยเอาลิงก์เว็บแปะไว้ให้ที่คอมเมนต์เนาะ ก็คลิกเข้าไปนะคะ แล้วก็นี่มันก็จะมีที่เที่ยวให้เยอะแยะเลยนะ นี่ค่ะ เราก็เลือกเอานะ อยากดูอันไหน นี่อันนี้เดี๋ยว สมมุติเอานี้นะคะ ก็คลิกเข้าไปค่ะ เป็นสุสานของฟาโรห์รามเสสที่หกนะคะ นี่ค่ะ เขาก็จะมีคำอธิบายเนาะ เป็นภาษาอังกฤษค่ะ ก็ใครอ่านออกบ้างก็จะพอเข้าใจเนาะ แต่ถ้าใครอ่านไม่ออกนะ ก็ Google ก็ได้ค่ะ search search เข้า Google นะคะ แล้วก็พิมพ์หาประวัติของที่นั้นๆเอาเนาะ ไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้ นี่ คลิกตรงนี้นะคะ มันจะมีลิงก์ให้อยู่ คลิกต่อปุ๊บ เนี่ยค่ะ มาแล้ว เป็นการเที่ยวออนไลน์ ก็จริงๆ มันก็ไม่เหมือนไปเที่ยวของจริงเนาะ ไม่รู้นะ ส่วนตัวพลอยเพราะว่ามันก็ไม่เหมือนไปยืนอยู่ณจุดจุดนั้นจริงๆอ่ะ ดูด้วยตาเนื้อตัวเองจริงๆ มันก็ไม่เหมือนหรอก แต่ช่วงนี้เราก็แก้ขัดกันไปก่อนเนาะ <laughs> ช่วงโควิดที่แบบไปไหนไม่ได้เนี่ยเนาะ เอาละค่ะ มันก็จะมีอย่างนี้เนาะ แล้วก็นี่นะคะ ข้างล่างมันจะมีปุ่ม play อันนี้ก็คือมันจะเล่นไปตามที่เขาพาไปเนาะ นี่ ก็คือมันจะวิ่งไปเอง แต่ถ้าเราไม่อยากให้วิ่งไปตามเอง กดหยุดค่ะ แล้วก็จัดการเดินเองได้ เขาก็มีแนะนำเนาะ ว่ายังไงยังไงนะคะ นี่ตรงนี้ อันนี้วิวอะไรเนี่ย ดอโฮมค่ะ อันนี้มันก็จะคลิกให้ดูว่าเนี่ย ที่ให้ดูทั้งหมดนะคะ เป็นประมาณนี้นะคะ อ่า ซูมก็คือหมุนไอ้เขาเรียกอะไรนะ ลูกกลมๆที่เมาส์อ่ะ เข้าไปนะคะ ซูมเอาก็หมุนออกมาเนาะ เนี่ยค่ะ ถ้าคลิกอันนี้ นี่ นี่นะคะ ไอ้ตัวนี้ View Dolphin ก็คือจะ จะได้เห็น ว่ามันเป็นอย่างนี้ เนี่ย นี่ค่ะว่า อ่า ทั้งหมดมันจะมีอย่างนี้นะ อันนี้ for selector ก็คือชั้น บางที่มันจะมีหลายชั้นเนาะ ชั้นหนึ่ง ชั้นสอง ชั้นสามเนี่ยค่ะ ก็เลือกเป็นชั้นๆได้ อันนี้คืออะไรเนี่ย <laughs> อันนี้อะไรไม่รู้เหมือนกัน โอเค อ๋อ อันนี้คืออะไร เล่นไม่เป็น <laughs> อันนี้ก็เอาตั้งแต่ทางเข้ามาเลยเนาะ ค่ะ ไอ้จุดกลมๆนี่นะคะ อ่า เราก็ซูมเข้าได้เนาะ หมุนๆเข้าไปก่อน คลิกไป มันก็จะเดิน เนี่ยค่ะ เหมือนเราเดินเข้าไปเที่ยวจริง เราอยากดูฝั่งไหนแล้วก็คลิกกดค้างไว้เนาะ แล้วก็กดหมุนดูได้เนี่ยค่ะ อ่า จะดูข้างบนไหม ซูมเข้าหน่อยได้ไหม นี่ นี่นะคะ อันนี้พลอยลองซูมสุดแล้วเนาะ ได้แบบนี้ นี่ค่ะ อ่ะ เดินต่อ เดินต่อ หรือ ว้าว อลังอยู่นะ เพราะว่าของจริงน่าจะสวยมาก นี่นะคะ หรือว่าถ้าเกิดใครแบบอยากไม่อยากเสียเวลาอยากเข้าไปดูในสุดเลยเนาะ นี่นี่นี่ คลิกมาตรงนี้เลยก็ได้ ห้องในสุด เนี่ยค่ะ อันนี้คือห้องในสุด น่าจะเป็นที่ฝังศพของฟาโรห์เนาะ ดูสภาพไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะ นี่ นี่ค่ะ ก็ประมาณนี้ ถ้าเกิดว่าใครที่แบบอยากดูนะ ก็เข้ามาดูได้ หรือว่ามีแพลนว่าอยากไปเที่ยวอียิปต์อยู่แล้วนะคะ ก็เข้ามาศึกษาคร่าวๆก่อนได้เนาะว่า เอ้ย ตรงไหนมันน่าไปเผื่อตอนที่เราไปเที่ยวจริงเราจะได้ประหยัดเวลานะคะว่า เอ้ย ตรงนี้ดูแบบเหมือนไม่มีอะไรเราไม่อยากเข้าอะไรเงี้ย ก็จะได้ไม่ต้องเข้า เฮ้ย ตรงนี้เราอยากเข้ามากเราก็จะได้มุ่งหน้าไปที่นั่นที่เดียวอะไรอย่างนี้นะคะ แต่พอว่ายังไงมันก็ไม่เหมือน ไปดูจริงเท่าไหร่หรอกเนาะ ก็เอาไว้เป็น guideline ได้นะคะ สุสานนี้ใช่ไหมนี่มีเว็บนี้เขาบอกว่าสุสานของฟาโรห์รามเสสที่หกนะคะ อยู่ในหุบผากษัตริย์เมืองลักซอร์นะ เอ่อ เราจะได้เห็นภาพวาดผนังและเพดานนะคะ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการเดินทางสู่โลกหลังความตาย บนเพดานจะมีคัมภีร์ทิวาราตรีเล่าถึงวัฏจักรขึ้นลงของสุริยะเทพ ส่วนฝั่งซ้ายมือคือคัมภีร์แห่งประตู ด้านขวาคือคัมภีร์แห่งถ้ำ ส่วนห้องสุดท้ายยังมีคัมภีร์แห่งผืนปฐพี ซึ่งล้วนเป็นคัมภีร์ที่เกี่ยวกับโลกหลังความตายเนาะ ถ้าเกิดรู้ประวัติหรือมีความรู้สักหน่อยมันอาจจะทำให้แบบดูน่าสนใจดูน่าสนุกมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็ประมาณนี้เนาะ อ่ะ ถ้าอยากดูที่อื่น กลับไปค่ะ เนี่ยค่ะ มีให้ดูเยอะแยะเลย เลือกเอานะ อยากไปดูไหน ใครสนใจก็ลองไปเล่นๆดูนะคะ เป็นการเที่ยวอียิปต์แบบออนไลน์ค่ะ ก็ไม่มีคนเกะกะดีเนาะ เต็มที่ แล้วก็ไม่ร้อนด้วยนะคะ <laughs> แต่ว่าอย่างที่บอกมันก็ไม่เหมือนไปดูด้วยตาตัวเองจริงสักเท่าไหร่นะคะ ยังไงก็แก้ขัดไปก่อนเนาะ ช่วงระหว่างต้องอยู่บ้านนี่นะคะ